อาการเล็บติดเชื้อราแบบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็กัดกินเล็บด้วย อย่าปล่อยทิ้งไว้นานเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อราเนี่ยสามารถติดได้ทั้งเล็บมือและเล็บเท้า แล้วก็ลามไปเล็บอื่นๆได้ด้วย ก็ต้องเริ่มจากการทำความสะอาดบริเวณที่ต้องการดูแลหรือรักษาให้สะอาดที่สุด เพื่อลดอาการติดเชื้อในเบื้องต้นก่อนของเล็บนะคะ ที่มีปัญหา หลังจากนั้นก็เคลียร์หน้าเล็บเอาเชื้อราออก ตามมุมหรือว่าตามซอก เชื้อราจะเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้เล็บ หรือว่าตามซอกเล็บนะคะทำให้เกิดโพรง
ใช่ครับ
แล้วก็เล็บเสียหาย ก็ต้องดามด้วยคอมโพสิตค่ะ ช่วยในเรื่องของการพยุงเล็บทำให้เล็บเกิดใหม่งอกออกมาสวยและสุขภาพดี ทรงเล็บก็จะดีไปด้วย ลดอาการในเรื่องของเล็บขบในระยะยาว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำคัญมากก็คือลูกค้าต้องหยอดสเปรย์ฆ่าเชื้อราเป็นประจำทุกวันเช้าเย็น เป็นการแก้ไขปัญหาเชื้อราได้ดีค่ะ